คำสอนของปรมาจารย์ Golden Sun Master คุณมีพลังมากกว่าที่คุณคิด นับตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณมายังโลกที่เป็นโรงเรียนฝึกจิตวิญญาณแห่งนี้ คุณได้ประสบกับความรู้สึกต่างๆมากมาย เพื่อกระตุ้นและกระตุ้นการรับรู้ทางประสาทสัมผัสของคุณ ในสิ่งที่คุณคิดว่าคุณรู้และเข้าใจนี้ ทำเพื่อพัฒนาปัญญาการใช้ความรู้อย่างชาญฉลาด เมื่อคุณมายังโลกในตอนแรก คุณไร้เดียงสา และยังไม่บรรลุนิติภาวะ คุณถูกควบคุมและควบคุมอย่างง่ายดาย เพื่อให้เชื่อในระบบความเชื่อต่างๆ หลักคำสอนและแนวคิดบางอย่าง เพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อผู้ที่หลอกใช้คุณ หลอกใช้ความคิดของคุณ ในความปรารถนาที่จะใช้พลังงานของคุณ เพื่อจุดประสงค์ที่เห็นแก่ตัวของพวกเขาทั้งหมด และยังคงเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกจิตวิญญาณของคุณด้วย ดังนั้นคุณอาจยังคงพัฒนาคุณลักษณะของพระเจ้าสำหรับการพัฒนาจิตวิญญาณของคุณ การหยั่งรู้หรือการตื่นรู้เป็นหนึ่งในคุณลักษณะที่สำคัญที่สุด เพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งนี้เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของคุณ ถูกควบคุมและจัดการ จึงมีการเปลี่ยนแปลงที่จำเป็นในการคิดของคุณ ซึ่งขัดขวางไม่ให้แต่ละคนเข้าใจว่าคุณเป็นใครมาจากไหนและสามารถครอบครองคุณอย่างได้อย่างแท้จริง เมื่อคุณเชื่อว่าบางสิ่งเป็นความจริง คุณจะไม่ตั้งคำถามถึงความถูกต้องของสิ่งที่คุณเชื่อว่าเป็นความจริงอีกต่อไป คุณปล่อยให้ความคิดของคุณเป็นไปตามรูปแบบก่อนหน้านี้ และคุณยังคงแสดงประสบการณ์เดียวกันนี้ในชีวิตของคุณ โลกมีความยินดีให้คุณเรียนรู้ ระเบียบวินัย และความพอประมาณ มีทั้งพลังงานที่ดีและชั่วร้ายที่นี่ เพื่อให้คุณสามารถเรียนรู้ที่จะพัฒนาคุณลักษณะของพระเจ้า ในด้านความแข็งแกร่ง วินัย ความภาคเพียร ความอดทน ความเห็นอกเห็นใจ ความเข้าใจ ความซื่อสัตย์ ความอดทน เจตจำนง ระเบียบ ความสามัคคี ความสมดุล ความชอบธรรม ทั้งหมด เพื่อการพัฒนาจิตวิญญาณของคุณ สิ่งที่คุณต้องทำตอนนี้คือ ทบทวนความเชื่อของคุณด้วยการเปิดใจ โดยใช้ตรรกะ ซึ่งเป็นลักษณะผู้ชายของพระเจ้า ที่คุณสร้างขึ้นในรูปแบบของอุปมา และเปิดใจหรือความรู้สึกของคุณ ซึ่งเป็นลักษณะผู้หญิงของพระเจ้า ที่คุณถูกสร้างมา นี่คือแง่มุมของชายและหญิงในจิตวิญญาณทั้งหมดที่สร้างขึ้นตามความคล้ายคลึงกันของพระเจ้า ตั้งคำถามกับความเชื่อของคุณทุกคนและแยกแยะว่าอะไรคือความจริงและอะไรคือสิ่งที่ไม่จริงและสิ่งนี้จะตั้งโปรแกรมใหม่ในด้านการควบคุมจิตใจซึ่งกำลังขัดขวางไม่ให้คุณเข้าถึงศักยภาพสูงสุดของคุณในฐานะผู้สร้างร่วมพระเจ้า ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆของสิ่งที่เราอยากให้คุณคิดใหม่คือบางสิ่งในสังคมของคุณที่เรียกว่าบาป บาปคืออะไร ใครเป็นคนพัฒนาแนวคิดนี้และเพื่อจุดประสงค์อะไร ให้จำไว้ว่าไม่มีบาปในใจของพระเจ้า แค่การเรียนรู้บทเรียนบาปเป็นแนวคิดที่ยึดจิตวิญญาณให้อยู่แต่อยู่ในสภาพที่มีแต่ศักยภาพที่จำกัดอยู่แต่ในกรอบ แต่หากว่าคุณยอมรับความเชื่อนี้บนโลกใบนี้ในโรงเรียนฝึกสอนจิตวิญญาณแห่งนี้ปัญญาเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ พวกเราคือปรมาจารย์โกลเด้นวัน ผู้สร้างโรงเรียน ผู้ฝึกสอนทางจิตวิญญาณแห่งนี้ พวกเราคือปรมาจารย์โกลเด้นวันผู้สร้างโรงเรียนฝึกสอนทางจิตวิญญาณแห่งนี้อยากให้คุณสัมผัสประสบการณ์ทั้งหมดของชีวิต จนกว่าคุณจะเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ของคุณว่าอะไรดีสำหรับคุณและอะไรไม่ดีสำหรับคุณ คุณเป็นคนเดียวที่รับผิดชอบต่อการกระทำของคุณคุณเป็นคนเดียวที่สามารถแสดงความเป็นจริงของคุณตามความคิดของคุณ คุณเป็นคนเดียวที่เชื่อมต่อโดยตรงกับจิตจักรวาลสากล ซึ่งเขียนโปรแกรมประสบการณ์แต่ละอย่างของคุณเพื่อพัฒนาจิตวิญญาณของคุณ ไม่มีบาปมีแต่ประสบการณ์การเรียนรู้ คนที่สอนเรื่องบาปคือคนที่ถูกกระตุ้นให้ควบคุมความคิดประสบการณ์และการพัฒนาของคุณ งานของเราคือช่วยให้คุณเข้าใจว่าคุณเป็นใครและพัฒนาความเป็นพระเจ้าความเป็นผู้สร้างร่วมที่คุณมาสู่โลก นี่คือสิ่งที่เรียกว่าการต่อสู้ระหว่างความดีและความชั่ว ไม่มีการต่อสู้ใดนอกจากความเข้าใจ ซึ่งเราทุกคนทำงานเพื่อพัฒนาจิตวิญญาณของคุณและสิ่งที่เรียกว่าความชั่วร้ายเป็นส่วนสำคัญของภาพลวงตาสำหรับการเติบโตของจิตวิญญาณของคุณ จำไว้ว่าทุกชีวิตมาจากพระเจ้าโดยไม่คำนึงถึงสถานะของการตระหนักรู้ พลังเหล่านั้นที่มีแรงจูงใจในการควบคุมความคิดประสบการณ์และป้องกันการพัฒนาของคุณนั้นไม่ได้ทำงานเพื่อการพัฒนาของคุณโดยตรง แต่ถ้าคุณเข้าใจจริงๆสิ่งเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้น พลังเหล่านี้คือพลังที่ขับเคลื่อนโดยพลังงานด้านลบของความกลัวความวิตกกังวลและความนับถือตนเองต่ำซึ่งสร้างขึ้นโดยแต่ละดวงวิญญาณเพื่อความอยู่รอดของผู้ที่สร้างความเชื่อต่างๆสร้างแต่ความกลัวและความวิตกกังวลครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาของคุณเพื่อให้คุณสามารถเรียนรู้การแยกแยะในสิ่งที่สอนและสิ่งที่ถูกต้องโดยพิจารณาจากความรู้สึกของคุณเมื่อคุณนำแง่มุมที่เป็นเพศชายและเพศหญิงของตัวพระเจ้าของคุณมาทบทวนความเชื่อของคุณและเริ่มตั้งโปรแกรมใหม่ในด้านที่เป็นความจริงในความคิดของคุณในความเป็นจริงคุณมีพลังมากกว่าที่คุณคิดเพราะเรารู้ถึงความสามารถของคุณในฐานะผู้ร่วมสร้างของพระเจ้าในการฝึกอบรมไม่มีข้อจำกัดในสิ่งที่คุณสามารถทำได้เนื่องจากมีวิญญาณจำนวนมากในคลาสการฝึกจิตวิญญาณนี้ซึ่งตั้งโปรแกรมระบบความเชื่อใหม่และไม่ยอมรับคำโกหกที่ขัดขวางไม่ให้คุณกลายเป็นคนที่คุณออกแบบให้เป็นเมื่อคุณเปลี่ยนความคิดคุณจะเปลี่ยนความเป็นจริงของคุณเมื่อคุณเรียนรู้ที่จะมองหาความรักในทุกๆประสบการณ์แล้วเรียนรู้ที่จะเป็นความรักในทุกประสบการณ์คุณก็จะอยู่ในเส้นทางสู่การเป็นพระเจ้าผู้สร้างร่วมของพระเจ้า Co-Creator God ที่คุณมาที่นี่เพื่อเป็นพระผู้สร้างสร้างสรรค์ในสิ่งที่ถูกต้องและสมบูรณ์นั่นเองโดย Boos Day